สวัสดีครับ วันนี้เรามาแก้ปัญหาตัวไฟเลี้ยวไม่กระพริบนะครับ ก็ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆก็แกะที่หาตรงกล่องไฟนะครับ กล่องไฟจะอยู่ซ้ายมือ อันนี้จะเป็น Custom Custom เก้าร้อย ทู นะครับ อ่าอันนี้ชุดสายไฟใหม่ ก็จะเป็นที่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ นี้เป็นตัว เก่าแล้วแหละ นะครับ ก็ถอดตัวนี้ออก มันจะเป็นง่ามๆเหมือนตัว V อย่างนี้นะครับ ตัว V แบบนี้ แล้วก็ถอดออกมา เป่าๆดูสักหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไร บางทีก็น้ำเข้าหรือขี้เกลือขึ้นนะครับ ก็ซื้อใหม่นะครับ ก็ตัวละไม่กี่บาท นี่นะครับ ของอะไร ไนน์ทีนาย Star ก็ซื้อมาเปลี่ยน อันนี้จะได้มาเป็นสีออกส้มๆ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็เห็นว่ามันเป็นตัว V ตัว V แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ปลั๊กไฟอย่างนี้เลยนะครับ ชุบ กดเข้าไปให้มันสนิทนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวไดโอดที่สามารถปรับความหน่วงได้แบบจะกระพริบเร็วกระพริบช้าก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเสียบตรงนี้ก่อนแล้วเรามาดู ไฟนะครับ มาดูที่ไฟเลี้ยว นี่เปิดไฟเลี้ยวก่อน ชึบ นี่เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติกระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บทางขวา ปึ๊บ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 ซ้ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ารุ่นใหม่จะไม่มีเสียงต้องต้องต้องนะครับ ถ้ารุ่นเก่าจะมีเสียงต้อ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 งแต่นี้ไม่มี ครับปกติโอเคแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ประกอบกลับ นะครับไม่ยาก ประกอบกลับก็คืออันนี้ ตัว ตัวรัดใช่ไหมมันจะมีข้างหลังอยู่แล้วนี่นะครับมันจะเป็นยางเอาไว้ล็อกกับตัวไฟอยู่แล้ว เราก็จะทำการดึงเอาออกก่อน ก็ยากหรือเปล่า เป็นลูกยางนะครับ โอ้โหแน่นตึ๊บ โอ้ลูกยางเก่าแล้ว <laughs> อาขาดเลย ก็ไม่เป็นไรเรามีอันใหม่แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เป็นปลั๊กใส่ลงไป หนีไปเลยแล้วกัน ได้ไหม นี่ก็ใส่อย่างนี้ไปนะครับ ใส่ให้เป็นลูกยาง ตอนนี้ก็เรียบร้อย หรือหรือถ้าไม่ใส่ทางนี้ใส่อีกทางนึงก็ได้ นะครับใส่เป็นทางนี้ก็ได้ให้หัว ปลั๊กไว้อยู่ตรงปลายเวลาน้ำกระเซ็นเข้าก็จะได้ไม่กระเด็น นะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ชุดสายไฟเก็บให้เรียบร้อย ไว้ด้านบนหน่อยจะได้ไม่ห้อย อึ๊บ แล้วก็ ปิดเข้าไป ก็เล็งๆหน่อยนะครับรถรุ่นเก่า นี่แล้วก็ หมดปัญหา ไฟเลี้ยวไม่กระพริบนะครับง่ายๆแค่ไม่กี่สิบบาทก็แก้ได้แล้วนะครับซื้อเปลี่ยนเองได้เลย นะครับแล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่ารถเราอาการเป็นอย่างไร มีวิธีแก้ยังไงสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับสวัสดีครับ